เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายธรรมนันท์แตงทิมหรือจ่าคิง ได้นำผู้เสียหายกลุ่มชาวนาจากอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษกว่า 30 คน ถือป้ายร้องเรียนต่อพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยมีร้อยตำรวจเอกธีรพงษ์หงศรี รองสารวัตรสอบสวน กองกำกับการ1กองบังคับการปคบ.ได้เป็นผู้รับคำร้อง โดยจ่าคิงเผยว่าชาวนาได้นำข้าวเปลือกไปฝากขายให้กับร้านค้าแห่งหนึ่ง ในพื้นที่มานานกว่า 5 เดือน แต่ยังไม่ได้รับเงินค่าข้าวเปลือกที่ฝากขาย และแจ้งความเอาไว้แล้วแต่คดีไม่มีความคืบหน้า ไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ ร้านค้าที่รับฝากข้าวจากชาวนา และไม่มีแม้กระทั่งนัดคู่กรณีมาเจรจาเพื่อคืนเงินให้กับชาวนาแต่อย่างใด ซึ่งตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวนากลุ่มนี้ ที่ร้องเรียนมายังเพจ Facebook จากคิงแตงทีมสะพานใหม่ ว่าได้รับความเดือดร้อน จากการที่นำข้าวเปลือกไปฝากขาย แต่ทางร้านไม่ยอมจ่ายเงินให้ โดยมีผู้เสียหายกว่า 100 คน มูลค่าความเสียหายกว่า 50 ล้านบาท โดยหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจึงประสานตำรวจกองปราบปราม และได้นำผู้เสียหายมาแจ้งความที่กองปราบปรามในวันนี้ โดยตัวแทนชาวนาในฐานะผู้เสียหายรายหนึ่ง ให้ข้อมูลว่าตนเองมีข้าวเปลือก 40 ตัน นำไปฝากขายที่ร้านค้าดังกล่าว ซึ่งเปิดเป็นบริษัทรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนา เพื่อนำไปส่งขายให้กับโรงสีข้าว โดยทางร้านแห่งนี้ยื่นข้อเสนอว่า ถ้าหากรับเงินในวันที่ขายข้าวเปลือก ก็จะได้ราคากิโลกรัมละ 8 บาท แต่ถ้ารับเงินในอีก 6 เดือนข้างหน้า ก็จะได้ในราคากิโลกรัมละ 12 บาท จึงรับข้อเสนอดังกล่าว แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเวลาที่จะต้องได้เงิน จึงไปติดต่อที่ร้านค้าแห่งนี้ กลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายเงิน โดยอ้างว่าทางโรงสีไม่จ่ายเงินให้ จึงไม่มีเงินมาให้กับชาวนา ทำให้ตนเองได้รับความเดือดร้อน และไปแจ้งความไว้ที่สภ.ไพรบึง แต่คดีไม่มีความคืบหน้า จึงรวมตัวกันมาร้องเรียนที่กองปราบปรามในวันนี้ อย่างไรก็ตามจ่าคิงฝากไปถึงตำรวจสภ.ไพรบึง และพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ให้ช่วยเร่งรัดติดตามคดีนี้ เพราะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาในจังหวัดศรีสะเกษ เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหายแยกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นชาวนาที่นำข้าวไปฝากขายกับบริษัทนี้ กลุ่มที่ 2 เสียหายจากการนำเงินไปร่วมทุนฝากซื้อข้าว และกลุ่มที่ 3 เสียหายทั้งเงิน ทั้งฝากขายข้าว มูลค่าความเสียหายแต่ละรายไม่เท่ากัน มีตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาท เฉพาะที่เดินทางมาร้องในวันนี้มีจำนวน 72 ราย มูลค่าความเสียหายกว่า 36 ล้านบาท
ครับอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ครับคือชาวบ้านครับจังหวัดศรีสะเกษฮะ ก็พูดง่ายมีก็ประมาณเกือบ200 คนครับ แต่ว่าตอนนี้มาไม่ได้ฮะเอาตัวแทนมาประมาณ 20 ถึง 30 คนครับเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษออกมาเวลา 2 ทุ่มครับขอความเป็นธรรมครับ ต่อผู้บัญชาการสอบสวนกลางฮะท่านกีรภพครับและผู้บังคับการกองปราบมาท่านมนตรีครับก็ขอช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วยครับเดือดร้อนมากเลยครับท่านครับ มันอย่างนี้ฮะชาวนาเนี่ยเขาปลูกข้าวเนี่ยเขาก็ธรรมดาฮะของพี่น้องประชาชนชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็อยากจะได้เงินนะครับมาจุนเจือครอบครัวปรากฏว่าชาวนาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับบอกได้เลยครับ เอาข้าวเนี่ยนะไปที่ร้านผมใช้เป็นว่าร้านค้าแห่งหนึ่งแล้วกันครับในจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเอาข้าวสารเนี่ย2 ตัน 3 ตัน4 ถัง 5 ถัง 10 ถังอะไรก็แล้วแต่ พูดง่ายๆเป็นอำเภอและตำบลครับเอาไปไว้บริษัท ทางบริษัทบอกว่าให้กิโลละ8 บาทแต่ว่าถ้าเอาข้าวเนี่ยไว้ที่บริษัทเนี่ย1 ปีเนี่ย1 ปีใช่ไหมอาจารย์1 ปีเนี่ยประมาณนะจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ12 บาทนะฮะและบริษัทดังกล่าวเนี่ยก็ให้พี่น้องประชาชนทั้งอำเภอทั้งตำบลเนี่ยเอาข้าวมาฝากที่บริษัทดังกล่าวแล้วก็บริษัทดังกล่าวเนี่ยก็ดันเอาไปให้โรงสีครับ ที่จังหวัดฮะที่จังหวัดสุรินทร์มั่งอุดรอุบลนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่า อ้างว่าไม่ได้เงินครับทางบริษัทดังกล่าวเนี่ยเอาข้าวพี่น้องประชาชนไปเนี่ยครับอ้างว่าโรงสีไม่จ่ายเงินครับ เขาก็เลยไม่จ่ายให้ครับก็ปรากฏว่าพูดง่ายๆเลยชาวนาเป็นทุกข์ เขาบอกผมว่ารวมทั้งตำบลและอำเภอเงินสูญเสียประมาณ 30-60 ล้านครับ ตอนนี้นะฮะแล้วตอนนี้ชาวนาบอกติดต่อบริษัทไม่ได้เลยครับ ปิดร้านหนีเลยครับตอนนี้ฮะ แล้วจะทำไงฮะเนี่ย ชาวนาตาดำๆเนี่ยใส่งอกใส่อะไรเนี่ยชูข้าวให้ผู้สื่อข่าวดูที่ฮะเนี่ยข้าวเปลือกเนี่ยเที่ยวไปฝากเขาไว้เนี่ยครับ จะทำไงฮะเนี่ยดูข้าวนี้เนี่ยดูแต่ละคนเนี่ยต้นกล้าเนี่ยที่ลงไปครับ ใช่ไหมแล้วบางทีก็บอกว่าไปแจ้งความตั้งแต่มกราที่ผ่านมาครับไม่มีหมายเรียก ไม่มีหมายจับ